ว่าสิ่งไหน พระคุณแม่ มากยิ่งกว่าสิ่งใด พระคุณท่านมีไว้ให้โลกยา <coughs> ฟังกันต่อไป ช่วงท่านแก่เฒ่า พ่อแม่ ยามแก่เฒ่า จำจากเจ้า ไม่อยู่นาน ต้องพบของผายผ่าน เพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจาก เพราะยังอยาก เห็นลูกหลาน แต่ชีพไม่ทนทาน ต้องลาวลานสลายไป ขอโทษอย่าก้าวขาน ก้าวเล่าให้ช้ำใจ คนแก่ ชราไว้ ยอมเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตา เอื้ออาทร ให้กินและให้นอน พอคลายทุกข์พอสุขใจ ขอโทษ ให้ ยามเจ้าโกรธขึ้น นึกใจนึกถึงตอนเยาว์วัย นั่งร้องไห้ ได้ใครเราฟังปลอบอยู่
กี่ขวดนม ขวดนมหมดแล้ว
เลี้ยง เฝ้าเลี้ยงจนเติบใหญ่ แม้เหนื่อยยากยอมอดทน หวังเพียงจะได้ยน เติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด จงได้คิดทุกโมงยาม ใจแท้มีแต่ความ เฝ้าคอยช่วยและอวยชัย ต้นไม้ ที่ไกลฝั่ง มีหรือหวัง อยู่นานได้ วันหนึ่ง ต้องล้มไป ทิ้งฝังไว้ให้วังเวง เอาละจบแค่นี้